สวัสดีครับ อันนี้เขาทิ้งช่องอะไรไหมยังครับดึงไว้ก่อนนะพี่มันกลัวผมละขนทันหลังตั้งแล้วไม่มันเป็นเรื่องปกติของบางแก้วพี่พอเวลาที่เราอาจจะไม่เห็นว่าเขาดุเพราะว่าเขาอยู่กับเราจนชินเหมือนหน้างานเลยอ่ะเนี่ยคือเขาไม่รู้สึกไว้ใจผมนะแล้วพี่ดูหางนะหางเกินหลังหางเกินหลังคือ confidence คราวเนี้ยที่เขารู้สึกตกใจหรือเขาไม่ไว้ใจเนี่ยแสดงว่าวิธีคิดหรือ mindset อ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยถามเนี่ยมันถามว่าเกิดจากอะไรเกิดจากที่เขารู้สึกว่าพี่อ่ะไม่ใช่จ่าฝูงเขาเหมือนกับว่ามันต้องรับภาระเองว่าเฮ้ยผมไม่ได้กลัวเขาสมมตินะผมไม่ได้กลัวเขาแล้วสมมติคนส่วนมากดูเหมือนกับแหยงเขากลัวเขาเพราะเขาเป็นบางแก้วสมมตินะแล้วเขารู้สึกว่ามีความแบบประหลาดอ่ะพี่เห็นขนหลังมันพองวะถ้ามันพองนี่คนกลัวนะแต่กลัวแบบสู้เห็นปะพองเป็นเม่นทั้งตัวเลยแล้วพี่คนนี้พี่ดูหูหูเป็นอย่างนี้คือเรียกผงรูสามเหลี่ยมนะแสดงว่ามันไม่รู้สึกผ่อนคลายถ้ามันผ่อนคลายมันจะเป็นหูอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยแสดงว่ามันนิ่งเองโดยธรรมชาติจริงๆแล้วมันไม่ใช่เด็กเรียบร้อยอ่ะคือเงียบใช่ไหมครับคือถ้ามันดีคือมันดีไปเลยแต่ถ้ามันอยู่ๆมันไม่เอาเราหรือว่ามันจะงัดกับเราคือมันงัดหน้าดูเลยใช่ไหมตัวมันเฉลยหูมันอย่างนี้ก็รู้แล้วแล้วก็หางมันขึ้นหลังตลอดเวลาก็เวลาที่เขาจะเดินมาหาผมนะครับผมไม่ได้กลัวเขากัดนะแต่ผมกลัวอย่างเดียวว่าถ้าพี่อ่ะปล่อยให้เขาคิดจังหวะแรกอ่ะบ่อยๆมันจะเชื่อฟังเราน้อยลงเพราะมันรู้สึกว่ามันต้องดิวเนี่ยอย่างเงี้ยพอมีกระบะมาใกล้ๆเงี้ยมันก็พยายามดิวถ้าเราดึงแล้วดุมันจะกลายเป็นเข้าใจว่าพี่ก็กลัวผมอย่างที่มันกลัวแค่ดึงไว้ดึงไม่ให้มันทำหน้าที่เกินเห็นหูไหมแต่ว่าวิธีคิดอย่างที่บอกคือมันไม่รู้สึกไว้ใจ ทั้ง3คนเลยว่าสามารถคุมสถานการณ์อยู่มันเลยต้องโกยทุกอย่างเข้าไปในตัวมันเพื่อมันดิวว่าตกลงปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอันนี้ดูเบื้องต้นนะอย่างที่บอกคือบางทีเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ทันดุมันยังไม่ได้กัดเราเราก็รู้สึกว่ามันโอเคแต่จริงๆแล้วถ้าดูจริงๆตอนนี้จริงๆแล้วไม่โอเคในความคิดเขาเพราะเขาไม่รู้ว่าเจ้าของอ่ะสามารถ control ได้โอเคไหม ลบขา ที่เขาโดนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะฉี่หรือเขาตั้งใจจะฉี่ข่มคุณนะ
อืม
เพราะมัน เห็นป่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
มันอยู่
อันนี้คือเขาลองเชิงดูว่าเห่าแบบเนี้ยแล้วผมว่ายังไงมันเห่าให้คุณแม่ช่วยดิอย่างเงี้ย
มองมอง แต่เขาก็จะข่มแม่นะเวลาเล่นเขาก็จะเล่นแบบแรงๆใช่
แงบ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  เนี่ยลองของ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
หางดูหางนะไปหางขึ้นหลัง เห็นปะขึ้นหลังเห็นไหม ไอ้นี่จริงๆแล้วอ่ะพอมันไม่มีอะไรผมว่ามันก็เงียบๆของมันแหละเพราะนิสัยมันอาจจะดูเงียบๆแต่พอมันตื่นๆนะมันจะเห่าอ่ะสนุกสนานตัวนี้มันเฝ้าตลอดเวลาเลยอ่ะแต่หางมันอ่ะเริ่มถดออกมาจากข้างหลังละอยู่ที่ก้นละเริ่มเสียเซลล์หน่อยๆนะไม่แน่ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้อยากนำมากนะแต่ว่าเรารักมันเกินจนมันมองเราอ่อนแอมันก็เลยแบบพยายามทำทุกอย่างที่มันอยากจะทำเนี่ยมันเฝ้าตลอดเวลาเลยเหมือนบางแก้วปกติเลยตอนแรกผมนึกว่าตอนแรกที่ผมเห็นคลิปอะผมนึกว่าหมาเป็นหมาหน่อมแนม ไม่หน่อมแนม เนี่ยพอมันเหมือนกับว่าพอมันไม่รู้สึกว่าปลอดภัยเพียงพอหรืออะไรก็ตามครับมันจะเห่ามั่วอย่างเงี้ยแหละเหมือนกับเห่าลองเหมือนหมัดแย็บอะยอลองดูดิกลัวฉันเปล่า reaction เป็นอะไรอะไรเงี้ยเหมือนแย็บแย็บเล่นอะแต่ตามันไม่โอยนะเพราะตอนแรกอะผมเข้าใจว่าเดี๋ยวตามันต้องกลมๆนี่ตาไม่กลมเลยกี่เดือนนะครับ10 เดือน
9
9เนาะเกือบ10เนาะ เนี่ยจับไว้นะเนี่ยอย่างพี่เขาวิ่งเงี้ย มันดิวด้วยตัวของมันเองแต่มันโบกหางงี้ไม่ใช่แปลว่ามันใจดีนะมันคืออาการ confident อาการเหมือนกับว่า emotion เนี้ยจังหวะแบบเนี้ยฉันมั่นใจ 100% นี่มันยังไม่มองคุณเจ้าของเลยนะสักใครสักคนเลยมันมองแต่สิ่งแวดล้อมใหม่ๆเคยตีกับมันไหมครับเคยทะเลาะกับมันไหม
เคยทะเลาะเพราะเป็นแบบเนี้ยดื้อแบบวิ่งกระโดด
เวลาเราตีมันสู้ไหมครับ สู้ไหมแบบ
สู้ค่ะ
สู้ในแบบไหนสู้แบบเอาชนะให้ได้เหรอ
สู้เหมือนเล่นนะคะเหมือนเล่นมากกว่า
ไม่สู้คือเหมือนเห่าเถียงปะ
ไม่ เล่นกระโจนเล่นใส่เราอะไร ไม่เห่าไม่อะไร
มีเสียงแห้งแง่งๆนะแสดงว่าเหมือนว่าเราดุแล้วมันไม่กลัวมากกว่า
แต่ ถ้าคนมาหน้าบ้านนะจะเห่า
แต่ตอนนี้เขาพยายามแบบแงบแงบแงบเรื่อยๆใช่ไหมแงบแงบแงบจริงๆมันก็คือลองข่มแหละ
เหมือนเล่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 นไปแล้วก็เงียบ
เพราะจริงๆบางแก้วเวลาจะโดน เวลามันจะกัดใครหรือเจ้าของกัดจริงๆมันคือใกล้ขวบครับใกล้ขวบอ่ะมันจะทำจริงเพราะว่าเหมือนมันเข้าใจแล้วมันจะสั่งสอนละคราวนี้มันก็จะเริ่มลงแรงให้เรากลัวละตอนนี้ยังไม่เห็นหรอกครับแต่ตอนนี้ถ้าสมมติมันมีอาการแงบแงบอ่ะแสดงว่ามันก็เริ่มลองดูว่าเรายอมเปล่าแล้วคราวนี้เดี๋ยว อ่ะ ลองใช้เชือกนี้นะโทษนะครับ
ไม่หลงค่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวปอกคอมันจะหลุดไม่ใช่หรอก
ใช่ใช่
ใส่เชือกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีใส่นะเพราะว่ามันโดดไปโดดมาผมกลัวตัวแป๊กมันจะเราจะรอนะครับตั้งหลักสมมติเขาเดินเดินแล้วเดินแล้วดึงแล้วหย่อนถูกครับ ดึงแล้วหย่อน ไม่ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะมองคนวิ่งมองอะไรก็ตามเนี่ยพี่หนุ่มต้องให้เขาอ่ะอยู่ในจังหวะที่2เสมอพี่หนุ่มในจังหวะแรกคือจะบอกต่อไปนี้ว่าเจ้า KR ถูกไหมรู้สึกว่า KR อยู่แค่ซ้ายมือเนี่ยดึงแล้วหย่อนถูกดึงเพราะทุกครั้งที่ KR มันขยับเยื่อนออกมาครับแสดงว่า KR มันลองดูว่ามันสามารถไม่เชื่อฟังคำสั่งพี่หนุ่มได้ไหมถ้ามุดมันรู้สึกว่าพี่หนุ่มอ่อนแอกับมันหรือไม่สามารถกำหนดจังหวะมันได้ครับโตขึ้นมาปัญหาจริงๆมันจะอยู่กับพี่หนุ่มไม่ได้อยู่กับคนแปลกหน้าอย่างผมนะเพราะว่าถ้ารู้ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ต้องเชื่อฟังพี่หนุ่มเนี่ยโอกาสที่พี่หนุ่มจะโดนมันทดสอบมันจะสูงซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอมันขวบหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะเอาจริงหรือเอาเล่นแต่เราต้องกันไว้ก่อนเราเพราะไม่มีใครอยากสู้กับหมาหรอกครับพูดตรงๆอะเนาะ แกเนี่ยพี่ดึงแต่ถ้ามุติว่าพี่หนุ่ม ดึงมันแล้วเนี่ยมันยังลองเห่าแฮกแฮกกับผมอะแสดงว่าจริงๆตอนนี้ mindset หรือวิธีคิดอะมันรู้สึกว่ามันสามารถนำพี่หนุ่มได้นะเพราะพี่หนุ่มเตือนมาแล้วมันไม่เชื่อฟังเลยมันไม่มองเลยมันยังอาละวาดตามภาษามันแสดงว่าตอนนี้พี่หนุ่มต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับจริงๆว่าไอ้ KR มันกำลังคิดกบฏ หนึ่งว่าเห็นไหมเห็นไหมมันลองมันกบฏจริงๆไม่ได้บอกพี่หนุ่มรักมันไม่พอนะพี่หนุ่มรักมันอ่ะแต่ว่าถ้า KR มันสื่อสารกับพี่หนุ่มความรักของพี่หนุ่มอ่ะคือความที่อ่อนแอในมุมของ KR นะมันจะกบฏกับพี่พอมันกบฏกับพี่ปุ๊บพี่ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าแกกบฏเดี๋ยวแกต้องอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าฉันได้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องหมาครับมันอยู่ในตำแหน่งที่มันต่ำกว่าเราโดยที่มันคิดนะไม่ได้กลัวนะครับตัวมันจะหยุดทำหน้าที่อย่างเงี้ยไอ้หน้าที่แบบดมมั่วๆลองพุ่งลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เราจะใช้ท่า leader walk นะครับเป็นการกำหนดจังหวะเจ้า KR มันจะเป็นการทำที่ง่ายมากเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามุดเราเห็นหลายๆคลิปครับเราแค่เดินแต่เวลาเดินของเราเนี่ยเราจะเดินอย่างมีจังหวะจากโคน1 2 3คราวนี้เวลาที่ไอ้เจ้า KR มันมองพี่หนุ่มว่าเวลาจับมันเดินนะครับ1 2 3เนี่ย มันจะรู้สึกถึงความแข็งแรงของคุณหนุ่มแล้วคราวนี้ไอ้เนี่ยมันจะเริ่มคิดแล้วมันจะรู้สึกว่าอ๋อ challenge พ่อไม่ได้
เลยอย่าเหยียบ
การเรียนทับพิงคือการข่มนะดึงซ้ายดึงซ้ายมันลองของแล้วก็เวลาอยู่ท่า standby คือผมให้พี่หนุ่มอยู่หลังเส้นถูกไหม
ครับ
ตัว KR มันต้องอยู่หลังเส้นด้วยยืนคู่กันเห็นปะมันจะชาร์จหาผมใหญ่เลยนะอันนี้คือมันลองทดสอบพี่หนุ่มดูนะว่าพี่หนุ่มอ่ะ
จะเป็นจ่าฝูงได้ไหม
จะ เอามันอยู่ไหมและฉันอ่ะสามารถดิวคนอื่นได้ไหมจ้องผมตลอดเลยนะ
ครับ
ดูหูนะครับหูสามเหลี่ยมเห็นปะ เห็นปะแล้วมันไม่ชอบใจที่ผมเนี่ยหันหลังคราวนี้อย่างที่บอกคือแสดงว่าวิธีคิดของ KR มันมองพี่หนุ่มอ่ะ อ่อนแอกว่ามัน
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าพี่ต้องไปตีมันนะเพราะว่าตีมันอ่ะมันจะมีแต่การสู้กับหมา
ครับ ฮะ
หมาไม่ได้คิดตามคราวนี้เราจะเริ่มเดินแล้วนะพี่คุณหนุ่มจำท่าดีๆนะครับการเดินทำท่าดีๆทำน้อยแต่ได้มาก
ครับ
พี่หนุ่มโอ้โหหันหลังไม่ได้นะอีนี่จะหันหลังมันจะล่อข้างหลังผมให้พี่หนุ่มยืนอยู่เส้นพี่หนุ่มพยายามเดินอย่างนี้นะเดินตามเส้นนี้อย่างกำลังหันเลยนะพี่
ครับ
แล้วก็คุณหนุ่มเดินไปถึงเส้นเทาเส้นแรกที่ใกล้สุดนะครับเดินกลับมาเลยแล้วก็มาหยุดตรงนี้ให้อยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้า
ครับ
เราจะรอดูว่า KR มันเห็นภาพที่คุณหนุ่มแข็งแรงกว่าไหมมันจะยอมลด defense ลดการป้องกันด้วยการนั่งหรือหมอบในจุดซ้ายมือไหมนะครับเราทดสอบกันง่ายๆนะให้ KR มันมีการเตรียมพร้อมการ standby และโฟกัสคุณหนุ่มกำลังหันตามเส้นเลยครับแล้วเดินเลยระหว่างเดิน มันประชดประชันกลับมาแล้วคุณหนุ่มถ้าว่ารถ1คัน 4-5 เมตรระหว่างเดินถ้ามันมีการประชดประชันหรือมีการกัดมือกัดสายอ่ะแสดงว่ามันลองทดสอบเรานะ
ครับ
เห็นปลายหางไหมครับปลายหางไม่เกินหลังเห็นไหม
ครับ
เกินหลังคือ confidence คือความมั่นใจในตัวเองสูงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หางมันลงอย่างนี้ปลายหางชี้ลงคือคิดคือกำลังคิดอยู่แสดงว่าตัวเนี้ยคุณหนุ่มไม่เคยสอนให้มันคิดเลยนะเห็นขวัญมันตรงหลังไหมเป็นบุ๋มเลย
ครับ ครับ เคยเดินแต่มันก็มัน
ไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
เพราะว่าอุปกรณ์อาจจะไม่ถูกเพราะว่าเอาเป็นปลอกคอครับ
ครับ ใช่มันไม่รัดใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องรัดล็อกคายแต่ว่ารัดล็อกคายอุปกรณ์มันต้องนิ่มแบบผมด้วยเพราะว่ามุดเราไปซื้อแบบหลักสิบกว่าบาทอ่ะบางทีมันมาจากจีนแล้วมันแข็ง
ครับ
พอมันแข็งปุ๊บแทนที่มันจะคิดอ่ะมันจะกลายเป็นว่าคิดกับตรงนี้เห็นปลายหางไหมครับชี้ลงคือคิดนะ
ครับ ครับ
ถ้าเจ้า KR กลัวมันจะมีอย่างเดียวคือมุดเข้าก้น โอเคป่ะถ้าไม่คุกเข้าก้นแสดงว่ามันไม่ได้กลัวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝึกง่ายไม่หรอกนะมองแล้วมาเอ้ยพี่เอกบอกมองแล้วว่าฝึกง่ายไหมครับตัวนี้ไม่ง่ายเหรอครับ
ไม่ง่าย
อืม
มันแค่ไอคลิปที่ส่งมาอยู่ในกรงอ่ะผมรู้สึกว่ามันดูดีนะแต่พอมาเห็นตัวจริงอ่ะผมรู้สึกว่าอ๋อมันทำตัวดีเพราะมันเลือกที่มันจะทำตัวดีเอง
ครับ
มันก็เลยโดนกลายเป็นโดนใจเจ้าของเนี่ยผมเพิ่งเห็นไปหามาชี้ลงคือคิดเพราะตอนคุณลงกันมานี่คืออย่างนี้เลยนะ
ครับ
ถูกไหมโอเค มันจะเริ่มตัวนะมันจะนั่งหรือหมอบนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะละลายพฤติกรรมไปครับเราลองดูเท่าเวลาที่เรามีเดี๋ยวคนนี้คุณหนุ่มกับหลังหันเดินให้ผมอีกสักรอบหนึ่งไปเลย เดี๋ยวคุณหนุ่มต้องไปทำการบ้านมาส่ง เพราะตัวนี้เราก็ยังไม่รู้หรอกครับเพราะว่าเราเดินแค่ได้รอบเดียวบางทีเราอาจจะเดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีการปลดล็อกเพราะมันกดล็อกปุ๊บ
จูงง่ายเฉยปกติมันไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้เหรอ อุปกรณ์ไงครับมันเป็นจริงๆมันขึ้นอยู่อุปกรณ์เนี่ยไม่ใช่อะไรก็ได้นะในการฝึกหมาเห็นหูไหมครับหูลู่ เห็นไหมมันจะมีลู่จังหวะหนึ่งถ้ามุดเวลาหันเราอยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าเห็นปลายหางชี้ลงไหมครับคือคิดนะไม่ได้เข้าก้นนะเข้าก้นคือกลัวนะเราจะดูตามภาษาร่างกายของน้องหมานะคุณหนุ่มให้อยู่ซ้ายนิดนึง แล้วหย่อนถูกเห็นปะไปหางไม่เกินหลังแล้วเห็นไหม คราวนี้เวลามันหันเราไม่สนใจนะมันหันทางไหนทุกคุณหนุ่มหันทางนี้แล้วมันหันตรงกับคุณหนุ่มมันคือร่วมมือคุณหนุ่ม100 ถ้ามันหันเอียงอย่างเงี้ยคือ75 75 50ให้เขาคิดพิจารณาก่อนว่าตะกี้เห็นภาพไหมว่าพ่อแข็งแรงถ้าเขาไม่เห็นเขายังไม่รู้สึกความไว้ใจครับเขาจะยืน
ครับ อืม
ลดแรงปะทะโอเคไหมคราวนี้คุณหนุ่มผมอยากให้คุณหนุ่ม นั่งหมอบรถ defense eye contact
เออ
เห็นปะหูไปมันยังคิดอยู่นะเห็นไหมมันเห็นมันรับรู้ถึงความแข็งแรงคุณหนุ่มแล้วเห็นปะไปหาชี้ลงคุณหนุ่มนับเลยใจ1 2 3 4 5ชมเคเก่งมากแล้วพอหางไปหาชี้ลงคือคิดละโอเคคุณหนุ่มลองอีกสักรอบหนึ่งไปเลยครับ แล้วคุณหนุ่มนึกกลับมานะหนุ่มต้องแก้เรื่องเดินนิดนึงครับเดี๋ยวแต่รอบนี้เราหยุดก่อนคุณหนุ่มไม่ค่อยกลับหลังหันคุณหนุ่มใช้วิธีตีวงอย่าตีวงเพราะตีวงมันไม่ดึงโฟกัสต่อไปนี้เราจะให้ KR มารู้อย่างเดียวว่าถ้าอยู่ในสายไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะนั่งที่อื่นนอกจากซ้ายมือไม่ล้ำหน้านะเราจะโยนหน้าที่เขาว่าเฮ้ยอยู่กับพ่อเนี่ยเกเดิลอยู่แค่นี้เห็นไหมเห็นหางไหมครับ confidence หายไปแล้วแต่หูไม่ได้นะหูต้องฝึกบ่อยๆไม่เป็นไร ก็ยังดีกว่าตอนลง มาขนพองเป็นสิงโตเลย เดี๋ยวเราจะรอนะครับรอเขาเผยตัวลด defense เองนะไปหางชี้ลงคือคิดนะครับโอเค eye contact คืออะไร eye contact คือเวลาเขามองคุณหนุ่มเขาต้องมองยกหน้าเขาจะไม่มองด้วยตาให้อยู่ซ้ายไว้ถูกครับอย่างเงี้ยคือหัน50นะ หันทางไหนเราไม่สนใจขอให้เขาอยู่ซ้ายมือไว้ไปหางชี้ลงคือคิดโอเคคุณหนุ่มเดินอีกสักหนึ่งรอบกลับหลังหันครับไป ตามเส้นเลยครับคุณหนุ่มแล้วกลับหลังหันเดินตามเส้นกลับมาครับใช่อย่างนั้นแหละนะถูกต้องครับแล้วอยู่สวยๆไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือผมอยากเห็นการนั่งหรือหมอบอีกสักครั้งหนึ่งไปหางชี้ลงคือคิดนะตัวมือ75ดูหูลู่นะครับหูตอนแรกเป็นอย่างนี้ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะเห็นไหมหูลู่คืออาการผ่อนคลายและ relax แสดงว่าเขายอมรับเราเห็นไหมลู่มากลู่น้อยไม่เป็นไรแต่ถ้าลู่น้อยลู่มากแต่ค้างแสดงว่าเขาผ่อนคลายระยะยาวๆนะครับตอนนี้มีอาการเครียดนะผมเรียกเครียดทางบวกเพราะหายใจแรงมากลิ้นออกระบายความร้อนนะครับถ้าสมมุติตัวนี้มันดูแลแกปการปรับมันยากมากมันจะไม่ตื่นเต้นหมายถึงว่ามันจะไม่เครียดนี่มันเริ่มเครียดนะผมอยากเห็นการนั่งหรือหมอบเขานะครับดึงซ้ายนะโอเคยอมอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้คือเราให้เขาอยู่ซ้ายมือเนี่ยเดี๋ยวมีพี่เขาวิ่งมาปุ๊บดูว่ามันยอมอยู่ซ้ายมือไหม นะ ดึงซ้ายไว้ซ้ายมือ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 คุณหนุ่ม ใช่ครับซ้ายแล้วหย่อนถูก ไอ้อย่างเงี้ยอย่างที่บอกคือพอพี่เขาวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่าอันตรายหรือปลอดภัยหรือเปล่ามันดิวด้วยตัวของมันเอง
ครับ
คุณหนุ่มพยายามทำให้รู้สึกว่าถ้าคุณหนุ่มไม่กลัวกับพี่เขาวิ่งแกก็ไม่ต้องกลัวแกมองผ่านพ่อนี่เพราะพ่อยังรู้สึกว่านำแกได้แล้วแกไม่กลัวใช้เชือกเอาอย่าไปคุยอย่าไปอะไรให้เขาคิดให้เยอะที่สุดว่าอะไรเป็นเหตุทำให้พ่อ control เธอ เนี่ยหูกระดิกซ้ายนี่ผมมองหน้าไม่ได้นะ
อืม
เห็นป่ะแต่หูมันกระดิกเห็นไหมเห็นหูซ้ายมันกระดิกป่ะ
ครับ ก็ดีแต่ว่า
มันกำลังเหมือนกับผ่อนคลายกำลังไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยฉันจะต้องทำอะไรกันแน่แล้วก็เมื่อกี้เขาเห่าผมอยู่ถ้าสมมติมันยังเห่าต่อเนื่องมันต้องล็อกเป้าผมแสดงว่าตอนแรกที่มันเห่าผมตะเกียมันลองสุ่มดูว่า reaction ของคุณหนุ่มจะเป็นยังไงแล้วผมจะกลัวมันไหมเพราะฉะนั้นคือถ้าเรารู้สึกว่าไม่อยากให้มันดุเกินเหตุผมพูดถึงดุเกินเหตุนะ นั่งหมอบรู defense เห็นปะ
อา
ร่วมมือร้อยตะกี้ยังหันยัง75ใช่ไหม
ต้อง
ร่วมมือร้อยไม่ต้องชมสำหรับผมอะไอเนี้ยเป็น basic เบื้องต้นที่มันควรจะมีกับเรา
ครับ
เราจะได้รู้ว่าอ๋อหมามันเริ่มยอมเราแล้ว
ครับ
นะครับเห็นไหมเห็นหูไหมเดี๋ยวผมลองนี่นะ คุณหนุ่มไม่ต้องดึงเชือกตึงนะเขาพุ่งมาคุณหนุ่มค่อย
อา ดึง
ดึงแต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องดึง
ครับ ครับ
อันนี้ผมเดาว่าเห่าสุ่มเพราะว่ามันไม่กล้าลุก
ครับ
เห็นปะยึง นี่ลุกปุ๊บดึงใช่เตือนมันไว้แล้วก็ขาหน้าเขาต้องไม่เกินเราถูก แล้วก็หย่อนถ้าเขารู้สึกปลอดภัยเดี๋ยวเขาจะวนไป circle ไปวงกลมเดี๋ยวเขาจะนั่งหรือหมอบเองนะครับ แสดงว่าอีนี่เฝ้าบ้านเก่งมากเลยนะ KR เนี่ย
<chuckles>
ใช่ปะ
ใช่ครับ
เก่งไหมแม่เก่งมากใช่ไหม
รื้อทุกอย่างเลยครับ <chuckles>
ผมเห็นกรงมาแล้วน่ารักน่ารักมีรูปตีนหมาด้วย
ครับ
อันนี้คือเขาเป็นเซตมันอย่างนั้นหรือว่าเรามา
ใช่ครับ
แล้วหย่อนดึงเสร็จแล้วหย่อนโอเคอ่ะคุณหนุ่มอีกสักรอบหนึ่งไปเลย เสียงมันใช้ได้เลยนะเพราะว่าหมาบ้านอื่นนี่เห่าตอบเลยนะแสดงว่าเสียงมันในยะมันเอาจริงเอาจังมากเลยนะ ปึ๊บเรารอนะครับต่อให้เขาสั่งนั่งได้เราจะไม่สั่งเรามาปรับพฤติกรรมกันให้เขาเกิดการยอมรับเจ้าของไม่ใช่ obedient คือสั่งให้มันทำอะไรนะครับ ถูกครับเตือนมันเพราะตอนนี้ไปหางมันชี้ลงคือคิดอยู่มันกำลังทดสอบอยู่นะว่ามันขยับจะไปจุดอื่นได้ไหมดีครับสวยไปหางชี้ลงคือคิด ซ้ายหนุ่มซ้ายคราวนี้เขากำลังลองอยู่ว่าเขาเลือกไปเดินอยู่ที่อื่นได้ไหมเราปฏิเสธให้ทุกทางว่าไม่ได้ถ้าเราบอกเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาจะรู้สึกว่าโอเค power เขาไม่เยอะกว่าเราเขาจะทำตัวดีกับเราครับตามมาดูคิดแบบเฮ้ยอะไรวะยังไงวะแล้วก็จะเห็นจะหลับเห็นไหมพอหลับอ่ะแสดงว่าตะกี้ตอนที่คุณหนุ่มแค่ปฏิเสธมันสอนมันสั่งมันอ่ะมันคิดตามนะ
ครับ
เวลาหมามันคิดแต่ตรงๆกับสิ่งที่มันแปลกใหม่กับมันในชีวิตมันนะครับมันจะเครียดแล้วมันจะหลับเนี่ยจะเห็นว่าตามันจะหลับ
ครับ
ตามันปิ๊บๆแล้ว แสดงว่าเราพยายามขัดใจมันเราพยายามสอนมัน
ครับ
แต่อีเจ้า KR มันไม่รู้สึกถึงความกดดันเลยอ่ะ
<laughs>
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะแต่พอทำแค่เนี้ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยไอ้ KR มันรู้สึกความกดดันอ่ะมันจะหลับ
ครับ
แล้วมันก็ไม่จ้องผมตลอดเวลาด้วย ซ้ายไว้ซ้ายไว้ ซ้ายไว้ครับ ซ้ายไว้นะโอเค อันนี้แสดงว่าสัญชาตญาณมันตอนนี้มันรู้สึกว่าพอมันไม่ถูกใจอะไรมันจะไปแบบจะเห่าใส่จะโดดใส่คุณหนุ่มผมขออีกสักรอบได้ไหม
ครับ ได้ครับ
แล้วก็มั่วมากนะทำคนวิ่งไม่ได้มาเห่าผมเฉย เหมือนพรานอ่ะ ปึ๊บ ลองไปเรื่อยเราคิดว่าท่านม้วนเราไม่เก็บมันเนี่ยคนเข้าบ้านมา มีเรื่องไหมน่าจะมีใช่ไหมแม่แม่รู้สึกได้ใช่ไหมโอเคมันคิดอยู่นะ แต่มันก็ยังรู้สึกว่ามันยังงัดกับเราอยู่นะเพราะว่ามันไม่นั่งไม่ลดการป้องกันลงใช่แต่มันก็ลดไป2ดอกแล้วล่ะมันก็ลืมตัวมันก็ลดไป2ดอกแล้วครับพยายามเฝ้าหน้าสวนตลอดเวลาเลยไม่ต้องครับไม่ต้องเพราะว่าวันนี้วันแรกครับเราจะเปิดใจเขาก่อนว่าให้เขายอมรับเราจริงๆแล้วพอครั้งที่2อ่ะเธอไปทำมาแล้วมาส่งกันบ้านครับ
ไม่เอา ไม่ ครับ
ครั้งที่2อาจจะมีคำสั่งให้
ครับ
แต่ว่าเราต้องต่อยอดจากการที่เขารู้สึกว่าความแข็งแรงของเรามันมีจริงๆก่อน
อืม
อันนี้คือมันยังไม่มีแต่มันแค่เช็คกันดูว่าถ้าเราทำแบบถูกจังหวะจริงๆเรา control เขาจริงๆเนี่ยเขายังรู้สึกว่าเราแข็งแรงกว่าเขาได้ไหม
ครับ ครับ
นะครับแม่ลองได้ไหมแม่จับไหวไหม
ไหวมันนิ่ง
เดี๋ยวแม่ยืนก่อนแม่ยืนก่อนแม่ยืนก่อนถ้า standby ก่อนดีๆสมมติเขาอยู่นิ่งๆกับคุณแม่เนี่ยครับ
แม่อยากให้มัน
วิ2วินะครับแม่กลับหลังหันแล้วเดินเลยครับไปเลยครับแม่ ใช่เดินเลย แม่เดินรอบเดียวก่อนเนาะลองรอบเดียวก่อนทีละรอบก่อนแม่กลับมาเลยกลับมาเลยเขาฝืนปุ๊บแม่ต้องเดินกลับมาเลยเขาฝืนคือเขา challenge ด้วยแรงครับแม่ แม่กลับมาเลยปุ๊บ แล้วแม่หยุดหลังเส้นครับแม่หยุดตรงเส้นเลยครับแม่เส้นเดินมาอีกเดินมาอีกครับแล้วก็ให้น้องหมาอยู่คู่ๆกับคุณแม่ครับ
ดึงเข้ามาอีกนิดนึง
นิดนึงอันนี้นึงนิดนึง แล้วก็หย่อน โอเค ผมว่าถ้าคุณแม่อยู่นะคุณแม่ต้องทำเองให้ได้ เพราะว่าปัญหาคือ ถ้าแม่อยู่กับมันอะ แล้วแม่ไม่สนิทกับมันอะ ผมว่าตอนขวบหนึ่งแม่มีปัญหากับมันแน่
อ่า
เดี๋ยวเรารอ1-2 นาทีนะครับเดี๋ยวดูท่าทางการตอบรับของเขาเนาะ
ครับ
แต่หูได้นะหูรู้อยู่ นั่งหมอบรถ defense เห็นไหม ได้อยู่จริงๆสมมติแม่ทำอย่างเงี้ยรอบเช้าทีหนึ่งเย็นทีหนึ่งนะแม่เห็นมันนั่งปุ๊บแม่นับในใจเลย1 2 3 4 5แม่ลองเชื่อเรียก KR เสียงสูง KR เก่งมากแม่ลองดู แม่ลองเรียกเลยแม่เรียกเอง
KR
เก่งมากแล้วแม่รูปเขาใช่ใช่อย่างเงี้ยของคุณแม่ผมถือว่าผ่าน
เก่งมาก
ครับ
ผมไม่ลุกไม่ต้องทำอะไรนะ พอมันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยมันจะลุกขึ้นมาตั้งรับถูกไหม ถ้าสมมติว่าผมหยุดออกจากระยะสักพักหนึ่งถ้ามันรู้สึกไว้ใจมันจะต้องนั่งหรือหมอบเอง
ไม่ต้องดึงเชือกใช่ไหมครับ
ไม่ต้องดึงเราจะใช้เชือกไม่จำเป็นเราจะไม่ดึงไว้ก่อนเราจะไม่บอกเขาว่า เหมือนกับเรากลัวมันอะ
อ่า
ถ้ามันเรากลัวไปก่อนเนี่ยแทนที่มันจะเรียนรู้ครับมันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเจ้าของก็กลัวเหมือนกันเหรอวะ
อ่า
แต่นี่เวลามันหลุดแล้วมันกลับยากเลยนะ เวลามันไม่ไว้ใจแล้วมันหลุดปุ๊บมันยืนค้างเลยนะ
<chuckles> <laughs>
แต่เราก็ลุ้น
อา
สักนาที2นาทีให้โอกาสมัน
เผื่อได้เผื่อได้เผื่อได้เออ
ให้โอกาสมันเราต้องสอนให้หมาคิดครับถ้าเราสอนสั่งมันตลอดเวลากลายเป็นว่าเลี้ยงอยู่กับมันที่10 ปีอ่ะ
ครับ
คุยแม่งทั้งวันเลยสั่งมันทุกเรื่อง
<chuckles>
ให้มันทำอย่างนี้ครับมันจะได้รู้ว่าอ๋อแกมีหน้าที่มองคนนะและแกก็เรียนรู้ผ่านคนไปเลยนะว่าเรารู้สึกยังไงเราจะไม่ต้องคุยกับมันทั้งวันครับ แต่หางมันคิดอยู่แหละเราก็แค่ลองดูว่ามันจะ
ครับ
ปลดล็อกมันไหมนั่งลงไหม แต่อย่างนี้มันยังดีกว่าครั้งแรกนะเพราะว่าถ้ามันเป็นจังหวะแรกอ่ะผมก็ทืบเท้าอ่ะเห็นปะนั่งเลยปะ
นั่งแล้ว อา
นี่แหละ เห็นไหม
ครับ
วิธีมันอาจจะดูแบบไม่มีคำสั่งเลยหรือว่ามันเรียนครูเอกอุตส่าห์ขับมาตั้งไกลถึงพัทยา
<laughs>
แต่อย่างที่บอกครับถ้าเจ้าของเดินเป็นหยุดอย่างที่ผมบอกจริงๆมันเข้มข้นมาก
ครับ ครับ
ถ้าเราความเข้าใจอีกว่าเราต้องทำอะไรกับมันเวลามันคิดตามครับกลายเป็นหมาเหมือนกับยอมเราเองอ่ะ
ครับ ครับ
เห่าแต่ไม่ลุกเห็นไหม
ครับ อา
มันเริ่มเฟดเอามันเริ่มเบาลง
ครับ
แต่ความเคยชินมันมีเหมือนกับกูยั่วนะเว้ยมึงทำอะไรไม่พอใจ
เออ อา
เห็นไหมแต่มันเห่าแต่ไม่ลุกแล้วก็เบือนหน้าหนี
ครับ ครับ
อันนี้แสดงว่านิสัยมันเห่าเปะปะมากเลยนะนั่งหมอบรถ defense เห็นไหม
อืม
เห็นปะแล้วดูหางมันคลายตัว
ครับ คลายตัวไม่พอง
คลายตัวไม่พองแล้วก็ไม่ขนฟูเหมือนเม่นตอนแรก
อา
อันเนี้ยเจ้าของเอาอยู่แต่คราวนี้ภาพอย่างเงี้ยมันควรจะเกิดขึ้นทุกวันและเช้าเย็นด้วยครับ
ครับ ครับ
ไม่งั้นหมามันไม่คิดตามถ้าเรามัวแต่ดุบางแก้วนะดุได้นะเวลาใครเลี้ยงบางแก้วบอกให้ดุมัน
ครับ
ถ้าคุณโชคดีเจอหมาไม่สู้ดีกว่า
ครับ
มันจะเชื่อฟังคุณมันจะดุจริงแต่มันกลัวคุณแต่ 50% ที่ผมเห็นนะเจ้าของตีกับบางแก้วกลายเป็นว่า
ครับ
2-3 ขวดแม่งทะเลาะกันชิบหายไปวอดเลยทะเลาะกับหมาโดดกัดโดดอะไรอ่ะ
<laughs> ครับ อา
ผมลองอีกทีนะ
ครับ
เห็นปะ
อืม
เห่าเป็นพิธี
ไม่ยอม
เห็นปะแต่มันไม่เห่าเป็นชุดๆละ
<chuckles> อา
อันนี้แหละครับเราค่อยๆให้มันเฟดเอาออกให้มันรู้สึกถึงความไว้ใจเรา
อา
10 เดือนยังมาดีนะที่ว่า10 เดือนแล้วกลับลำทันนะถ้าคุณมาตอนขวบนะโอ้โห
ฝึกยากหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเจ้าขวบหนึ่งอ่ะมันหมาทุกตัวครับมันจะรู้สึกถึงความแข็งแรงของตัวมัน
เริ่มแข็งแรงแล้วอา
ใช่แล้วมันจะจัดระดับในหัวมันเองว่าคนนี้แข็งแรงไหมคนนี้ยังไงคนนี้ยังไงและคราวนี้ด้วยบางแก้วมันไม่ใช่โกลเด้นหรือปาร์กอะนึกออกปะ
อา ครับ ครับ
มันจากการทดสอบของมันอ่ะมันจะรุนแรงกว่าหมาพันธุ์อื่น
อ๋อ